ล่าสุดหมอเค้กเผยคำทำนายดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีตามตำราพรหมชาตินะครับ พร้อมวิธีนับจะดีหรือร้าย ท่านให้ถือหลักทำนายตามห้วงระยะเวลาปีที่ตกนะครับ ล่าสุดหมอเค้กmagicdesignsได้ออกมาเผยคำทำนายดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีตามตำราพรหมชาติ พร้อมวิธีนับจะดีหรือร้าย ท่านให้ถือหลัก ทำนายตามห้วงระยะปีที่ตก ซึ่งได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า แฮชแท็ก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรลองนับดูนะครับ แฮชแท็ก พยากรณ์ สิบสอง ราศีตามตำราพรหมชาติ ชายหญิงใดต้องการอยากทราบว่าในระยะปีใดดวงชะตาปีที่ตกนั้นจะดีหรือร้าย ท่านให้ถือหลักทำนายตามห้วงระยะปีที่ตกนั้นแล ส่วนวิธีนับนะครับ แฮชแท็ก ชายนับขวา ถ้าเจ้าชะตาเป็นชาย เกิดเป็นชายให้นับหนึ่งที่ เจดี แล้วเวียนไปทางขวามือ ให้ครบอายุปัจจุบันนี้ ส่วนถ้าเกิดเป็นหญิงนะครับ ถ้าเจ้าดวงชะตาเป็นหญิงให้นับปีที่หนึ่งเป็น เจดี เวียน เป็นปีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้วนเวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบัน แล้วพึงดูตามคำทำนายปีที่ตกในช่องนั้นๆต่อไป ท่านก็จะได้ทราบว่าชะตาปีที่ตกของท่านนั้นจะเป็นอย่างไร ให้อ่านคำทำนายใต้ภาพนะครับ แล้วก็ได้เผยคำทำนายใต้คอมเมนต์ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ถ้าตกที่เจดี ชะตาของท่านปีนี้นั้น ท่านจะได้ชีวิตอย่างร่มเย็นเป็นสุข จะมีแต่ความสุขสบายกายสบายใจ จะได้ทำบุญกุศลในศาสนา ปรารถนาสิ่งใดก็จะสมหวังดังทุกประการนะครับ ถ้าตกฉัตรเงิน ชะตาของท่านในปีนี้นั้น ท่านจะมีแต่สุข จะมีโชคลาภเงินทองมากมาย จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน ถ้าทำราชการหรือว่าค้าขายก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับ ถ้าตกคนคอขาด ชะตาของท่านในปีนี้นั้น ท่านจะได้รับความเดือดร้อน จะได้รับความเดือดร้อนใจต่างๆ ซึ่งจะมีผู้ทำให้แก่ท่าน และจะได้รับความทุกข์ยากลำบาก ทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์สินเงินทองอยู่เสมอ ถ้าตกเรือนหลวง ชะตาของท่านในปีนี้นั้น ท่านจะได้รับความสุขสบายกาย มีความเจริญก้าวหน้าในธุรกิจทุกอย่าง ท่านจะมีแต่โชคลาภเงินทอง จะมีผู้อุปถัมภ์อย่างดี พวกศัตรูที่คิดร้ายกับท่านจะแพ้ภัยตัวเองนะครับ ถ้าตกปราสาททอง ดวงชะตาของท่านในปีนี้นั้น ถ้าเป็นโสดจะได้พบเนื้อคู่ ชะตาชีวิตของท่านจะได้พบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า กิจการที่ทำจะได้ผลประโยชน์ แก่ท่านที่พึงพอใจ จะสมหวังความปรารถนาทุกประการ จะได้สัตว์สี่เท้าสองเท้า ถ้าค้าขายจะได้รับความร่ำรวยนะครับ ถ้าตกราหูชะตาของท่านในปีนี้นั้นท่านจะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ จะเป็นถ้อยความผู้อื่นทำให้ท่านได้รับความเดือดร้อนใจอยู่สม่ำเสมอทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์สินเงินทองจะเกิดปากเสียงกับเพื่อนบ้านจะพบกับความวุ่นวายอย่างไม่รู้จบ และจะเกิดการเจ็บป่วยขึ้นแก่ท่านนะครับถ้าตกพ่อหมอชะตาของท่านในปีนี้นั้นจะพบผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจูนแก่ท่านให้ยศศักดิ์ท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าจะมีลาภมาสู่ท่านเป็นที่พึงพอใจอย่างยิ่ง โพยภัยมีได้มีมาพ้องพานเลยถ้าตกแม่มดชะตาของท่านในปีนี้นั้นท่านจะพบกับผู้เฒ่าเจ้านายที่เป็นมีความค้ำชูนให้ท่านได้พบกับความสุขความเจริญคำพูดของท่านจะเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจแก่คนทั้งหลายจะไปแห่งใดก็จะมีแต่คนรักใคร่จะมีผู้นำโชคลาภมาให้แต่ไม่มากนักท่านจะต้องเหนื่อยกายลำบากใจบ้าง ถ้าตกนคราชชะตาของท่านในปีนี้นั้นจัดว่าร้ายจงระวัง จะเกิดพยาธิการเจ็บป่วยความเจ็บป่วยเลือดตกยางออกจากตัวท่านให้เกงเขี้ยวงาและของมีคมจะมีคนปองร้ายจงจำศีลภาวนาอย่าเบียดเบียนสัตว์ทุกขราบจะบรรเทาโทษแล ถ้าตกฉัตรทองชะตาของท่านในปีนี้นั้นท่านจะได้รับประสบความโชคลาภมั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทองพร้อมด้วยลาภยศมิตรสหายจะมีผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์เป็นอย่างดีชะตาชีวิตของท่านในปีนี้จะมีแต่ความสุขเจริญกายเจริญใจนะครับ ถ้าตกเทวดาขี่เต่าชะตาของท่านในปีนี้นั้นท่านจะมีแต่ความสุขพอประมาณการเงินการทองพอมีใช้จ่ายจะทำอะไรจงคิดให้รอบคอบเสียก่อนมิฉะนั้นจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้จงทำใจให้เย็นอย่าเดือดเนื้อร้อนใจตัวเองไปก่อนถ้าตกคนต้องคือคาชะตาของท่านในปีนี้นั้นจัดว่าชะตาตกอยู่ในฐานะมิสู้ดีจงมีความระมัดระวังในญาติพี่น้องจะนำความเดือดร้อนมาให้คนรักจะเอาใจออกห่างให้ระวังอันตรายเร่งจำศีลภาวนาจงทำบุญกุศล ทำบุญสะเดาะเคราะห์ดวงชะตาอย่าเดินทางไกลจะได้รับโทษทัณฑ์อาญานะครับ